สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า นี่ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า ดร.กรีนนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำเป๋นสินค้านะเจ้า นั่นก็คือเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็จะเป๋นรุ่น MICROTEK 10 KVA นะเจ้า ตั๋วนี้นะเจ้าเป๋นรุ่นตี้ยอดนิยมนะเจ้า ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากอยู่ เยียะหื้อใจ๊กับอุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้าบ่ได้นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นปั๊มน้ำ แต่ก็เจ้า ช่วงนี้เนี่ยใผสูบน้ำนะเจ้า ปะเรื่องไฟตกเนี่ยหื้อปั๊มไหม้นะเจ้า ปั๊มพัง ปั๊มเสียเนี่ย เพราะว่าอาก๋านไฟตกก็ต้องมีเป๋นหม้อเพิ่มไฟนะเจ้า ตี้จะเป๋นตั๋วจ้วยนะเจ้า บ่เยียะหื้ออุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้าของเฮาเนี่ยพังแล้วก็เสียหายนะเจ้า ก็ขอแนะนำเป๋นตั๋ว 10 KVA นะเจ้า MICROTEK ตั๋วนี้เลยนะเจ้า สำหรับใผตี้ก่ำลังมองหาในต๋อนนี้นะเจ้า เพราะว่าตั๋วนี้เนี่ยสามารถตี้จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 90 โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า รองรับกระแสได้ถึง 45 แอมป์เลยทีเดียวนะเจ้า ตั๋วนี้เนี่ย แล้วก็คุณสมบัติเด่น แล้วก็คุณสมบัติพิเศษเนี่ยก็คือ ตั๋วนี้นะเจ้า ระบายความร้อนแบบเป๋นธรรมชาตินั่นเองนะเจ้า เยียะหื้อตั๋วเครื่องเนี่ยบ่เปลืองไฟนะเจ้า จ้วยประหยัดไฟแหมตวยนะเจ้า น้ำหนักเนี่ยก็คือหนักมาก เพราะว่าด้านในเนี่ยหม้อแป๋งขดลวดเต๋มนะเจ้า ถ้าเกิดใผเนี่ยตี้สั่งซื้อไปนะเจ้า แล้วก็เปิดเครื่องผ่อเนี่ยก็จะหันได้เลยนะเจ้าว่าหม้อแป๋งของ ดร.กรีนเนี่ยใหญ่มากนะเจ้า ตี้น้ำหนักหนักเนี่ยก็เพราะว่าหม้อแป๋งของเฮาเนี่ยใหญ่นั่นเอง แล้วก็ขดลวดเต๋มแหมตวยนะเจ้า รีเลย์ขนาดใหญ่นะเจ้า ต้องบอกไว้ก่อนว่าตั๋วนี้เนี่ยทำงานด้วยรีเลย์นะเจ้า ปรับไฟเร็ว แล้วก็เพิ่มไฟไวแหมตวย มีหนึ่งหน้าจอต่ออันนะเจ้า แสดงสถานะต่างๆ เนี่ย เฮาก็สามารถตี้จะฮับฮู้ได้เลย บ่ว่าไฟจะเข้าเต้าหื้อนะเจ้า ก็จะเป๋นสัญลักษณ์ IP หรือว่าไฟออกเต้าหื้อนะเจ้า ก็จะเป๋นสัญลักษณ์ OP นั่นเอง และสัญลักษณ์อื่นๆ นะเจ้า ก็จะสามารถตี้จะโชว์ผ่านทางหน้าจอได้เลย อันนี้เนี่ยก็เป๋นข้อดีนะเจ้าของหม้อเพิ่มไฟ ดร.กรีนนั่นเองนะเจ้า เฮามีเป๋นรีวิวตวยเนาะ บ่ได้แบบอู้กั๋นปากเปล่านะเจ้า บ่ว่าจะใจ๊เป๋นพวกก๋านเกษตรนะเจ้า หรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์ช่างนะเจ้า อันนี้ก็จะมีเป๋นรีวิวเหมือนกั๋น ต๋อนนี้เนี่ยก๋านเกษตรเนี่ยก็ต้องก๋านนัก เพราะว่าเอาไปใจ๊กับปั๊มน้ำนะเจ้า หรือว่าใผตี้แบบเอาไปใจ๊กับอุปกรณ์เครื่องใจ๊ไฟฟ้าอื่นๆ นะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นตู้เย็น แอร์ พัดลม ทีวี ก็สามารถตี้จะใจ๊กับตั๋วนี้ได้นะเจ้า สำหรับใผตี้สนใจ๋อยากจะสั่งซื้อนะเจ้า ก็สามารถตี้จะสั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าต๋อนนี้เนี่ยเฮาก็มีเป๋นโปรโมชั่นนะเจ้า ส่งฟรี แล้วก็เก็บเงินปลายทางอยู่ ก็มีเป๋นช่องทางออนไลน์ Lazada Shopee LINE Shop ดร. กรีนนะเจ้า หรือจะโทรมาสั่งตรงก็ได้ตี้เบอร์ 0926382366 หรือว่าเบอร์ 0926382229 ได้เลยเจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป๋นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า 10 KVA MICROTEK ใผบ่อยากตี้จะหื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าตี้บ้านลุพังเสียหายเนี่ย ต้องมีเป๋นหม้อเพิ่มไฟของ ดร. กรีนนะเจ้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า